อากาศเย็นๆมาเดินเล่น เรือจอดหมดแล้วจ้ะ วันนี้ไม่มีหงส์นะตรงนี้จ้ะเพื่อนๆตรงนี้ตรงที่เขาจอดเรือจ้ะ อากาศเย็นๆจ้ะเพื่อนๆมาเดินเล่นเฉยๆ ตรงเขาจอดเรือไหมเพื่อนๆ พัดลมมันพัด จอดเล่นเรือ น้ำป่าน้ำดง เรือเขาจอดตรงนี้แหละเพื่อนๆว่ามีดอกปลาเห็ดตรงนี้ว่ามีดอกเห็ด ยายแอดก็สรรหาตาเห็ดแน่ตอนนี้ ปลาจ้ะตรงนี้ พูน เดินเล่นจ้ะมองนี้มันเป็น หมองจอดเรือเข้าจ้ะเพื่อนๆ หมองจอดเรือตะปุตะปิ คำล่ะ หาโมงแรงจ้ะมันจะเป็นบ้านคนนำจ้ะเพื่อนๆเดินเล่นจ้ะ อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นดีประมาณนี่แหละเพื่อนๆ เดินเล่นจ้ะ เรือเขาจอดนิ่งอยู่จ้ะ ตอนนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวจ้ะ อู้นบ้านคนจ้ะเพื่อนๆ นั่งเล่นจ้ะ มันใกล้บ้านจ้ะเป็นทะเลสาบแต่น้ำบ่แม่น้ำทะเลจ้ะ น้ำจืด น้ำจืดเด้อมองนี่จ้ะเพื่อนๆ เย็นเย็น อู้น เย็นมากเลยจ้ะป่องจอดเรือจ้ะเขาจอดเทียบท่าหมดละจ้ะ เพราะว่ามันบ่เป็น กลางเว้นก็สิพูนไปทางปุ่นละจ้ะเพื่อนๆเป็นบ้านคน เย็นดีจ้ะลมเย็นๆจ้ะหาโมงหาโมงแรงจ้ะเพื่อนๆ ยายบ่ค่อยมาเท่าใดตรงนี้จ้ะ น้ำใสดีดีมองเห็นน้ำเลยจ้ะเพื่อนๆดูนะ มันเป็นน้ำจืดจ้ะเป็นผง พวกเรืออ่าไอเนี่ยพวกเรือจอดเรืออย่างเขามาจอด เพราะมันเป็นหม่อง โรงแรมจ้ะหม่องที่ ทางพวกนักท่องเที่ยวมากก็จะมาจ้างเรือหม่องนี้เนาะ โอ้มีแต่เรือเลยจ้ะ เรือส่วนตัว ส่วนตัวของเขา ของพวกนักท่องเที่ยวเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนตัว จ้ะ ลมเย็นดีดี มันสิมีสะพานสิมีสะพานไต่ไปทุกหม่องเพราะว่ามัน เป็นเรือสิลงเรือนะเพื่อนๆเย็นสบาย มีแต่ภูเขาได้เพื่อนๆเย็น อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นสบาย ย่างเล่นจ้าเพื่อนๆ สบายเย็นสบาย เย็นเย็นเพื่อนๆ เย็น เย็นดีคักจ้ะ เรื่องเพื่อนๆว่าบ่เย็นน้ำ น้ำเย็นเย็นเพื่อนๆเบิ่ง น้ำเย็น ต้นไม้ลมพัดเย็นๆ ห้าโมงแลงจ้ะเพื่อนๆ มาเดินเล่นจ้ะออกกำลังกาย วันนี้มาออกกำลังกายอัน เรือจอดเรือยอชต์เรือจอดเรือจอด มีแต่เรือจอด สวยๆลำงามๆผู้ใดมาเอาจากลำนี้ ลำหนึ่งก็บ่แม่นเป็นล้านบ่เพื่อน ลำหนึ่งก็บ่แม่นเป็นล้านบ่พุ่นนะเพราะว่า หลายแสนอยู่เนาะ แค่เพื่อนๆ แดดดีดี อู้น เห็นบ่ตะเวน ตะเวนงามงามเพื่อนๆ เพียตะเวนงามคัก งามบ่เพื่อนๆพูน เรือหลายหลายหม้องเนี่ย หลายอีหลีเด้เพื่อนๆพูน เป็นวิวนะวิวงาม เนี่ย เขาบ่ทันเปิดดีค่ะจ้ะจ้ะเขาเปิดดีมันสิบ่มีเรือมาจอดจั่งซี้เลยจ้ะ ให้เช่าจ้ะอ่าเรือพวกนี้เขาให้เช่าเนาะ เขาให้เช่าแบบ นักท่องเที่ยวนะเพื่อนๆ เขาให้เช่าพู้น สิเช่าเป็นหลักนะเพื่อนๆ อืมแต่ดีดี อืมตะเวน คำเล่นตะวันส่องแสงมาแล้วเพื่อนๆ ย่างเล่นตอนยามค่ำจ้ะ อืมท้องฟ้า งามดี กำลังท้องฟ้าห้าโมงแลงห้าโมงกว่าล่ะเพื่อนๆมื้อนี้บ่ได้ไปไสจ้ะก็เลยมาย่างเล่นจ้ะ โอ้ พู้นน่ะเป็นป่าเป็นหยังตั่วโรงแรมอันนี้ ทางนี้ทางโรงแรมเด้อเพื่อนๆ พู้นรถ อืมท้องฟ้าแจ่มใสดีเนาะเพื่อนๆ สบาย เห็นบ่เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า